เอาละครับท่านผู้ชมครับยังคงเป็นเรื่องเด่นเรื่องร้อนเรื่องราวของอดีตแม่ทัพภาคที่2นั่นคือแม่ทัพกุ้งหลังจากที่ออกมานะฮะ พูดในรายการหนึ่งนะครับการที่ไปเป็น นักพูดนะครับ แล้วก็เชิญพี่น้องประชาชนนั้นมานั่งฟังนะแล้วก็ได้แฉถึงเรื่องราวของการที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะครับโทรมาขอให้แม่ทัพกุ้งนั้นหยุดยิง ขณะที่ สู้รบกับเขมรได้6ชั่วโมงนะแม่ทัพกุ้งก็บอกว่าผมหยุดไม่ได้เพราะว่าผมนั้น ต้องปกป้องพื้นแผ่นดินไทย นะฮะผมเดินหน้าแล้วผมใส่เกียร์เดินหน้าแล้วประมาณนั้นก็ทำให้ประชาชนนั้นฮือฮาแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหแม่ทัพกุ้งนี่คือ หนึ่งคนคนแรกที่ออกมาแบบปกป้องพื้นแผ่นดินไทยจริงๆ แต่ในที่สุดครับแม่ทัพกุ้งก็ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งว่าไม่มีใครสั่งนะฮะเป็นการเข้าใจผิดกันเท่านั้นเองนะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนโทรมาสั่งหรอก สิ่งนี้ทำให้ผมผิดหวังเป็นอย่างมากนะฮะผิดหวังในการที่ทำไมผู้หลักผู้ใหญ่กับการว่าพอหมดอำนาจแล้วกลัวตายอย่างนั้นเหรอเป็นชายชาติทหารนะครับ วันนี้มีเรื่องราวของเคสามถุยออกมาฟาดถึงเรื่องนี้ครับ
จริงไหมฮะ
6 ชั่วโมงแรกให้หยุดครับ
6 ชั่วโมงแรกให้หยุด
ตั้งแต่เริ่มปะทะกันปุ๊บให้หยุดเลย6 ทุ่ม
หลังเที่ยงคืนหลังจากหยุดยิง
ไม่ใช่ครับวันแรกเลยที่ปะทะกัน
วันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลย
ขอร้องให้หยุดเพราะ
เขาอยากให้หยุด
<laughs> แล้ววันนั้นทหารมารับฟังว่าให้หยุดแล้วยังไงฮะ
ผมขอไม่หยุดครับเพราะผมสตาร์ทแล้ว
ขอไม่หยุด สัตตา ทหารก็เดินหน้าต่อไป
ผมขอร้องผู้บัญชาว่า ไม่หยุดครับ ผมขอต่อรองไปหลายวัน บวกลบคูณหาร อ๋อท่านี้ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ครับผมไปต่อก่อนเพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว
แล้วตอนที่ท่านไม่หยุดเลยเนี่ย คนที่สั่งให้หยุดเนี่ยเขาไม่ว่านะฮะ
เขาไปตั้งหลักใหม่ครับ
ตั้งหลักใหม่
ครับ
หยุด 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 สวัสดีครับพี่น้องชาวเดอะเรส FC เพื่อไทยทุกท่านครับ พอดีไปเห็นแม่ทัพกุ้งเขาให้สัมภาษณ์ฮะวันที่เขาได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคเขาบอกว่าตอนแรกเขาเป็นรองแม่ทัพภาคสองเขาบอกว่าวันที่ได้ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคเขาเอาแผนที่มากางเลยครับเพื่ออยากจะรู้ว่าประเทศไทยถูกลุกล้ำอธิปไตยตรงไหนต้องการจะเอาคืนให้มากที่สุด โอ้โหฮะพอพูดเท่านี้กลายเป็นวีรบุรุษของพวกว้าเหลืองถ่วงความเจริญทันทีฮะต้องบอกว่าสิ่งที่แม่ทัพกุ้งพูดโอ้โหมันดูแล้วฟินนะถ้าผมไม่มีต่อมเอะผมมีแต่ต่อมเชื่องเหมือนในพวกว้าเหลืองถ่วงความเจริญ ผมก็จะฟินนะ <laughs> <laughs> มีที่ไหนฮะทหารระดับรองแม่ทัพภาคพอขึ้นแม่ทัพภาคแล้วบอกว่าเนี่ยผมพอขึ้นแม่ทัพภาคแล้วผมต้องเอาแผนที่มากางเพื่ออยากจะรู้ว่าอธิปไตยอะไรมันโดนลุกล้ำตรงไหนแล้วต้องการจะเอาคืนมากที่สุดโอ้โหว้าเหลืองฟินยกให้เป็นฮีโร่แต่พอดีเคสามถุยมีต่อมเอะฮะเคสามถุยอยากจะถามแม่ทัพกุ้งกลับฮะว่าตอนเป็นรองแม่ทัพภาคทำไมไม่ทำฮะกางแผนที่ไม่ได้เหรอตอนเป็นแม่ทัพภาคแผนที่กางไม่ได้แขนด้วนเลยฮะ <laughs> ตอนเป็นรองแม่ทัพภาคถ้าคิดรู้แล้วว่ามีคนลุกล้ำอธิปไตยหน้าที่ของคุณคุณเป็นทหารคุณต้องรักษาอธิปไตยถูกต้องไหมคุณกินเงินเดือนจากภาษีประชาชนทุกเดือนคุณต้องรักษาอธิปไตยแล้วตอนคุณเป็นรองแม่ทัพภาคแผนที่มันก็มีทำไมคุณไม่กางดูตั้งแต่เป็นรองแม่ทัพภาคแล้วก็ไม่ยอมให้เสียแผ่นดินไทยแล้วต้องบอกแม่ทัพกุ้งก่อนจะขึ้นเป็นรองแม่ทัพก็อยู่ที่ภาคที่สองน่ะคุณเป็นทหารอยู่ภาคที่สองจนขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพหรือคุณจะเป็นทหารอยู่หน่วยไหนไม่รู้แต่พอขึ้นมาเป็นรองแม่ทัพภาคสองทำไมคุณไม่ทำฮะ หรือว่าคุณไม่มีความละอายที่คุณกดเงินเดือนจากภาษีประชาชนไปใช้จ่ายทุกเดือนนะ <laughs> ผมถามแบบนี้ฮะแม่ทัพกุ้งรู้สึกละอายใจมั้งไหมฮะตอนที่เป็นรองแม่ทัพแล้วไปกดเงินเดือนตอนเงินเดือนออกสิ้นเดือนเงินเดือนคุณออกเดือนหนึ่งหลายหมื่นบาทผมไม่รู้เงินเดือนระดับรองแม่ทัพกี่หมื่นบาทฮะแต่คุณไปกดเงินเดือนมากินมาใช้ทุกเดือนคุณรู้สึกละอายใจบ้างไหมว่าคุณกดเงินเดือนจากภาษีของประชาชนในฐานะทหารผู้รักษาอธิปไตยไทยแต่คุณกลับยอมให้ต่างชาติมาลุกล้ำอธิปไตยแล้วมาพูดว่าเนี่ยตอนเป็นแม่ทัพถึงจะมากางแผนที่แล้วตอนเป็นรองแม่ทัพไม่รู้สึกละอายใจในตอนไปกดเงินเดือนหรือไม่ฮะตอนกดเงินเดือนมากินละอายใจมั่งไหมฮะว่าคุณไม่ทำงานฮะ <laughs> ใครจะฟินก็ฟินแต่เคสามถุยมีต่อมเอะไม่ฟินด้วย จะเป็นตำแหน่งอะไรก็ช่างหน้าที่ทหารคือรักษาอธิปไตยไทยคุณต้องปกป้องอธิปไตยไทยเพราะคุณสิ้นเดือนคุณไปกดเงินเดือนจากภาษีของประชาชนกินใช้ทุกเดือนแต่คุณไม่ละอายใจบ้างเหรอเวลากดเงินมาใช้และคุณปล่อยให้อธิปไตยไทยถูกลุกล้ำเนี่ยละอายใจบ้างไหมฮะแม่ทัพกุ้งฮะ <laughs> ฝากพี่น้องแบบนี้ฮะเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่า เลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ผมเคสามถุยตัวแทนพี่น้องชาวเดอะเรด FC เพื่อไทยอยากให้ประเทศไทยเป็นประเทศที่สุวิไลเป็นประเทศที่ปราศจากยาเสพติดปราศจากผู้มีอิทธิพลเถื่อนผู้มีอำนาจเถื่อนพวกมาเฟียผู้มีอิทธิพลต่างๆรวมถึงของผิดกฎหมายการพนันเถื่อนที่ผิดกฎหมายคนไทยต้องปลอดภัยไปไหนได้ทั่วประเทศเดินทางไปเที่ยวที่ไหนต้องมีความปลอดภัยไปได้ทั่วประเทศ2570เลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกเพื่อชีวิตคนไทยที่ดีกว่าเลือกพรรคเพื่อไทย2ใบไม่วอกแวกนะจ๊ะ <laughs>
หลังชมแล้วครับผมนะขอบคุณคลิปนี้จาก K3 ถุยครับนี่คือสิ่งที่ K3 ถุยก็ออกมาฟาดฟันถึงเรื่องนี้นะฮะต้องบอกว่าอย่างนี้ครับนะฮะ ถ้าใครได้ฟังติ่งข่าวของ Workpoint นะครับติ่งข่าวเนี่ยเขาก็ได้จัดรายการกับคุณจอมขวัญนะครับเขาก็ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ครับว่า คนที่สั่งแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิงนั้นมีจริง นะมีจริง และก็ไม่ใช่พรรคประชาชน นะพรรคประชาชนนั้นไม่มีพลังแล้วก็ไม่มีอำนาจที่จะสั่งใครได้ นะยังเอาพรรคตัวเองไม่รอด ส่วนเรื่องราวของพรรคเพื่อไทยนั้นใช่หรือไม่นะ ติ่งข่าวบอกว่า ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอนนะไม่ใช่ทักษิณชินวัตรไม่ใช่ ภูมิธรรมไม่ใช่อนุไม่ใช่อุ๊งอิ๊งอย่างแน่นอน นะฮะแต่เป็นอดีตของนักการเมือง นะฮะที่ หนุนหลังพรรคการเมืองพรรคหนึ่งอยู่มีอำนาจ นะมีอำนาจ นะครับ สั่งแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิงเพราะว่าอดีตของนักการเมืองคนนี้ นะ เขานั้นมีหุ้น นะครับถือกาสิโนกับเขมร นะก็บอกว่ามีหุ้นถือกาสิโนกับเขมร เพราะว่ามีข่าวว่าในระหว่างที่การสู้รบเนี่ยนะจะมีการนะครับ ยิงถล่มกาสิโนของเขมร นะสิ่งนี้ก็ทำให้นักการเมืองคนนี้เนี่ยกลัวว่าทหารไทยนั้นอาจจะยิงพลาดก็ได้นะฮะหรือโดนกลั่นแกล้ง นะแล้วก็ยิง บ่อนคาสิโน นะฮะทำให้ธุรกิจของตัวเองนะครับผลประโยชน์ของตัวเองนั้นได้รับความเสียหาย จึงรีบโทรไปหาแม่ทัพกุ้งให้หยุดยิง สิ่งนี้นะครับนะฮะต้องบอกว่านี่คือกบฏชัดๆนะเป็นกบฏครับมีโทษประหารนะ มีโทษประหารแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าไม่กล้าที่จะพูดครับ ไม่กล้าที่จะพูดแม่ทัพภาคที่สองออกมากลับคำซะงั้น ไม่กล้าที่จะพูด แล้วอย่างนี้ประเทศไทยจะหวังพึ่งใครได้ครับ ประเทศไทยหวังพึ่งใครไม่ได้แล้วครับ นะฮะ เพราะกลัวอำนาจไปหมด อำนาจและศักดิ์ศรี นะฮะ นี่นะครับคือสิ่งที่ต้องบอกว่า เราอยู่ในยุคของตำรวจสีเทา นะที่บิ๊กโจ๊กออกมาแฉอะไรต่างๆนานาเราอยู่ในยุคตำรวจสีเทาแล้วก็นักการเมืองมันมีแบบนี้มาอย่างยาวนานแล้วครับแต่ว่ามันจับตัวใครมันไม่ได้นี่ครับ เพราะมันใช้อำนาจ นะมันใช้อำนาจ มันจับตัวใครไม่ได้ครับ เราเลยต้องตกอยู่ใน สถานการณ์แบบนี้วิบากกรรมแบบนี้ นะ และวันนี้เขมรก็ยังรังแกประเทศไทยอยู่ เห็นไหมฮะเขมรยังรังแกประเทศไทยอยู่แล้วเรานั้นจะฝากความหวังนี้ไว้กับใคร นะเราจะฝากความหวังนี้ไว้กับใครอ่ะ จบสิครับแบบนี้ ที่นี่คือประเทศไทย ที่มีนักการเมืองชั่วๆเดินเร็ว นะฮะผมไม่ได้ด่ารัฐบาลนะครับ นะฮะบอกนักการเมืองหลายตัวแหละครับมีแต่เอาผลประโยชน์ เข้าตัวเองทั้งนั้น เอาละฮะท่านผู้ชมครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คอมเมนต์กันหน่อยครับ